อยู่ในครัวกันสิซิมกันอยู่เนี่ยแต่เมืองเด้อมันสิตายจังน้อยเด้
แพงเลยตายซะ ไปสั่ง
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่บ่น้อ ผู้ใหญ่หมู่หกอยู่บ่ เมืองกันเลยบาดเมียเลยว่าน้องประแดงนี่ต้นไม้ทับเฮียนเฮียนตามขอย ผู้ใหญ่บ่อยู่กับผู้ช่วยผู้นั้นล่ะ
แพงเอ้ยแม่ว่า
อบตอบตกับบ่มี
เก่า แม่บอกซื่อๆดอกลูกแม่รักคนคือเก่า
พ่อแม่เอ๋ยแพงสีเบงเบียดทิ้งเพื่อนกายบ่มีได้ ไม่เสียบแทง พวง ใส่ ปวดหลายเด้ คอยดิ้น